ก็วันนี้นะครับก็คงจะมาเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังทางท่านรองเพชรนะครับรองผู้อำนวยการอบก.ได้พูดในเรื่องของนโยบายระดับประเทศนะครับแล้วก็ทั่วโลกไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสตี scope แค่มานิดนึงนะครับว่าในระดับองค์กรของเรานะครับเราจะมีการบริหารจัดการตัวก๊าซเรือนกระจกได้ยังไงนะครับก็คงมาดูในเรื่องของตัว carbon footprint นะครับจะมุ่งสู่ในเรื่องของตัว carbon neutral แล้วก็ net zero ได้อย่างไรนะครับ ประเทศไทยทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับจริงๆก็มีหลายบริษัทชั้นนำนะครับในประเทศไทยก็ได้มี การตั้งเป้านะครับในการเป็น carbon neutrality แล้วก็ net zero นะครับ ซึ่งก็มียกตัวอย่างเช่นบริษัท NRF เนี่ยก็ตั้งเป้า ไวมากนะครับ2030ในเป็น net zero ในปี 2030 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องมาดูในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ทางท่านรองได้อธิบายไปนะครับการที่เราจะเป็น Net Zero เนี่ยเราต้องลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้อย่างน้อย90%ของการปล่อยทั้งหมดนะครับดังนั้นแสดงว่าตรงนี้ทางบริษัทก็จะต้องมีในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับตลอดสาย supply chain ต่างๆแล้วก็ปัจจุบันเรามีการตั้งเป็น TCNN นะครับเป็นเครือข่าย Thailand Carbon Neutral Network เกิดขึ้นนะครับปัจจุบันมีด้วยกัน 440 องค์กร นะครับก็ยังไงถ้าบริษัทไหนยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับเรียนเชิญนะครับ นะเบื้องต้นเราก็จะมีข่าวสารนะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับมีการ ทำจัดเป็นกลุ่มนะครับเป็น section ต่างๆในเรื่องของการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องก๊าซเรือนกระจกแล้วก็มุ่งสู่การเป็น Net Zero นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราจะมีเงินทุนจากภาครัฐนะครับในการสนับสนุนนะครับอย่างงบประมาณที่ทางอบก.เราได้มานะครับเวลาเราจะไปสนับสนุนเราก็จะสนับสนุนผ่านเครือข่ายก่อนนะครับงั้นเบื้องต้นการสมัครสมาชิกตอนนี้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ก็ อาจจะมี ในลำดับต่อไปอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับงั้นยังไงก็โดยเฉพาะถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐตรงนี้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการไทยนะครับตอนนี้เราก็จะได้ยินต่างประเทศเริ่ม force มามากขึ้นนะครับสมัยก่อนให้แค่ declare เรื่องของก๊าซเรือนกระจกตอนนี้ก็มีการเพิ่มเติมในเรื่องของตัว Net Zero นะครับ แล้วก็มีการให้ความสำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก หน่วยงานที่เขาเป็น NGO นะครับที่เวลานักลงทุนต่างๆ Investor ต่างๆเนี่ยเวลาเขาไปลงทุนเขาก็จะไปดูรายชื่อนะครับอยู่บนเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น CDP DJSI ต่างๆนะครับ ดังนั้นเรื่องของ Carbon Footprint ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับยังไงองค์กรก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมในการประเมินเพื่อให้เรารู้ก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ องค์กรเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่นะครับ โดยในมาตรฐานแรกเราเรียกว่า Carbon Footprint Product นะครับเป็นการบอกว่าองค์กรเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ นะครับโดยมองตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบ การผลิตการกระจายสินค้าการใช้งานแล้วก็การจัดการสร้างดูทั้งหมด5ขั้นตอน นะครับดังนั้นเครื่องปรับอากาศของเราก็จะต้องมาวิเคราะห์ทั้งหมดเลย นะครับซึ่งโดยทั่วไปถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดก็คงจะเป็นขั้นตอนการใช้งานใช่ไหมครับเพราะว่าเครื่องปรับอากาศอยู่ในบ้านเนี่ยเป็น10ปีก็จะมี consume ในเรื่องของตัวพลังงานไฟฟ้าต่างๆบางครั้งเราอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงนะครับเพราะว่าเราเน้นบริหารจัดการที่การผลิตนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันไปส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบการดีไซน์ถูกไหมครับถ้าเราออกแบบเครื่องปรับอากาศที่มันประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ใช้ตัวสารน้ำเย็นที่มันปล่อยมี GWP ต่ำนะครับตรงนี้มันก็จะช่วยลดในขั้นตอนการใช้งานได้ นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง5ขั้นตอนนี้หนีไม่พ้นก็จะเป็นภาระของผู้ผลิตนะครับที่เราจะต้องมามองตลอดให้ครบทั้งวงจรนะครับ ซึ่งรูปแบบของการประเมินก็มีทั้งแบบ B2B และก็ B2C นะครับ B2B คือประเมิน ยังไม่ไปถึงมือผู้บริโภคนะครับ Business to Business แต่ถ้าเป็น B2C ก็คือไปถึงมือผู้บริโภคแล้วต่างกันก็คือ B2B คิดแค่2ขั้นตอนนะครับการได้มาซึ่งวัตถุดิบกับการผลิตนะครับส่วน B2C ก็ต้องดูการกระจายสินค้าการใช้งานและก็การจัดการซาก นี่เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองนะครับปัจจุบันมีมากกว่า 6,000 รายการนะครับจาก700 กว่าบริษัทนะครับเราก็จะมีรายละเอียดบนเว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย Carbon Footprint ต่างๆเราก็ผลักดันเข้าไปอยู่ใน Green Hotel Green Office นะครับแล้วก็ Green Building นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นในอาคารสถานที่ต่างๆเวลาจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับบนอาคารก็จะต้องมีการเลือกที่มีเครื่องหมายฉลากสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ carbon footprint ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเรามีอายุด้วยกันทั้งหมด3ปีพอหมดอายุแล้วมาต่อใหม่ถ้าค่าเรามีค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะครับลดลง มากกว่าหรือเท่ากับ2% นะครับก็จะสามารถขอเป็นฉลากลดโลกร้อนที่เราเรียกว่า carbon reduction ได้ นะครับก็อันเนี้ยบอกได้เลยว่าดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอันแรกแค่บอกว่าปล่อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้าลดลงนะครับเมื่อมาต่ออายุนะครับ3ปีเนี่ยมาต่อครั้งหนึ่งก็จะได้ฉลากลดโลกร้อนนะครับ ซึ่งฉลากสีทองเนี่ยเราบรรจุเข้าไปอยู่ในรายการสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของภาครัฐด้วยนะครับดังนั้นราคาอาจจะสูงกว่าสินค้าทั่วไปนะครับแต่ภาครัฐก็สามารถจะซื้อจัดจ้างได้นะครับเพราะว่ามีเงื่อนไขในเรื่องของฉลากสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มี 877 ผลิตภัณฑ์จาก 124 บริษัทนะครับ คิดเป็นการลด Greenhouse Gas เนี่ยประมาณ 5.8 ล้านตันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ซึ่งฉลากนี้จริงมีอยู่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับไม่รู้ว่าใครซื้อแล้วหรือยัง ยังไงลองดูเป็นดิจิตอลก็มีนะครับฉลากสีทองเนี่ยครับ แล้วก็เป็นแบบ paper ก็มีนะครับก็จะมีฉลากตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ประโยชน์นะครับของการทำ carbon footprint นะครับก็ทำให้เราทราบ hotspot นะครับว่ามันอยู่ที่ตรงไหน นะไม่ใช่มาถึงถ้าเราไม่มีการประเมินก่อนเลยเราก็คงจะประหยัดพลังงานในกระบวนการผลิตถูกไหมครับ นะผลิตเขาเรียกว่าลดแทบตายเนี่ยปรากฏว่าอาจจะไม่ถึง 2% นะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การปล่อยทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่ที่การใช้งานเนี่ยหรอกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะต้องมองให้ครบทุกด้าน นะเราต้องการลดการเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์เราก็คงจะต้องมาดูว่ามันมี hotspot ที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็หรืออาจจะเกิดจากตัว material นะครับก็อาจจะดูในเรื่องของการลดในเรื่องของต้นทุนต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของ supply chain นะครับแน่นอนเพราะว่าวัสดุวัตถุดิบเนี่ยเราคงไม่ได้ผลิตเองทั้งหมดนะครับ พวกนี้เราก็สามารถร้องขอนะครับ แล้วก็อนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านรองเพชรบอกว่า scope ตัวเครื่องปรับอากาศอะไรต่างๆ มันเป็น scope 3มันเป็น purchase goods and service นะครับ อีกหน่อยถ้าเขาอยากเขามาปล่อยก๊าซเรือนกระจกตรงนี้เยอะเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นแนวทางในการไป เปลี่ยนเจ้าก็ได้นะครับ ไปเลือกเจ้าที่มี carbon footprint ที่ต่ำกว่า นะครับ เวลาเขารายงานเขาก็จะรายงานได้น้อยกว่า นะครับ เป็นต้นงั้นตรงนี้ก็อาจจะเกิดการแข่งขันนะครับ ใครที่เตรียมความพร้อมก่อนก็ได้โอกาสนะครับ เป็นโอกาสในการแข่งขันได้ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เราลูกค้าขอค่า footprint ไปเราก็ให้ได้เลยนะครับ มันก็เป็นการรักษาฐานลูกค้าเดิม แล้วก็ PR ต่อสาธารณะนะครับ สร้างภาพลักษณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือต่อยอดเป็น carbon neutral แล้วก็ net zero ได้นะครับ ส่วน footprint องค์กรก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นการประเมินตลอดกิจกรรมขององค์กรนะครับ ที่องค์กรดำเนินการเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาปริมาณเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันเรารับรองในรูปแบบของ National Scheme นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับมาตรฐานสากลที่เป็น International Scheme ก็คือ ISO 14064-1 นะครับ เป็นการวัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งทางตรง ทางอ้อมจากการนำเข้าพลังงานนะครับ หรือว่าซื้อพลังงานเข้ามา แล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับการจ้างเหมา outsource ต่างๆ จะเป็น scope 3นะครับ ยังไงเดี๋ยว detail ก็คง เข้าว่าช่วงบ่ายใช่ไหมครับอาจจะมีนำเสนอนะครับ ว่ามันมีแหล่งปล่อยตรงไหนบ้าง CFO ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะรู้ว่า hotspot มันอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญปัจจุบันบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ 700 กว่าโรงนะครับ ทั้งเซ็ตแล้วก็ MAI ทางกลตได้มีการกำหนดให้มีการรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ในข้อ 3.3 เกี่ยวกับทางด้านมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็สามารถเอารายละเอียดตรงนี้ไปรายงานได้นะครับ แล้วก็ยังอยู่ใน SD Report Annual Report GRI CDP นะครับ ใช้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ DJSI นะครับ ก็ต้องใช้ในการรายงาน แล้วก็ที่สำคัญพอเรารู้ว่าเราปล่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ต่อยอดเป็น Neutral แล้วก็ Net Zero ได้นะครับ ทีนี้จะเป็น Neutral Net Zero ได้ยังไงนะครับ มันก็อันแรกเลยที่จริงๆ ตอนนี้เรามีการรับรองไปแล้ว เราเรียกว่า Carbon Neutrality นะครับ ก็จะเป็นการรับรองหลังจากที่เราได้มีการวัดแล้วลดนะครับ มันมี 3คำวัดลดชดเชย วัดแล้วก็พยายามลดให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนที่ลดไม่ได้ก็ ต้องทำการชดเชยละชดเชยยังไงก็ไปซื้อคาร์บอนเครดิตนะครับจากโครงการ T-VER มา offset นะครับ ก็ถ้าเป็นองค์กรเนี่ยเราจะอนุญาตให้ offset ก็คือ offset ในที่นี้คือการชดเชยบางส่วน แต่ถ้าบอกว่าเป็น carbon neutral นี่คือชดเชยจนเป็นศูนย์ ผลิตภัณฑ์บุคคลอีเวนต์อันนี้ต้องชดเชยจนเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าองค์กรเราอนุญาตให้มี 2 อย่างก็คือจะชดเชยทั้งหมดหรือว่าชดเชยบางส่วนก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่าองค์กรปล่อยค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับบางครั้งเป็นล้านตันเนี่ยจะให้เขาไป offset จนเป็นศูนย์เนี่ยก็คงจะลำบากนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็จะต้องมีการวัดก่อนนะครับไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถ offset ได้นะครับ ไม่งั้นไอการชดเชยของเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นการชดเชยจนเป็นศูนย์จริงๆถูกไหมครับ ก็ต้องมีการขอการรับรองก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเครดิตที่ใช้สำหรับการชดเชยนะครับ ก็มีทั้งในภาคพลังงาน Transport Energy Efficiency นะครับ CCUS Factory นะครับ ก็พวกการเปรียบเปลี่ยน จริงๆมันมี methodology หนึ่งนะครับ การปรับเปลี่ยนสารทำความเย็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ยังไงลองไปศึกษาแล้วก็ลองหารือดูอย่างที่ทางท่านรองเพชรเนี่ยได้กล่าวไว้นะครับ คือเราอาจจะต้องดูในเรื่องของพวก financial เรื่องของ economic อะไรต่างๆ เข้ามา เรื่องเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆ พวกนี้มันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าเราทำเฉยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม่คุ้มค่าในการลงทุน แต่พอเราปรับเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยแล้วมันคุ้มค่า พอเราได้คือเราพอเราได้รายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตแล้วเนี่ยมันทำให้มันเกิดความคุ้มค่า ตรงนี้เราอาจจะต้องเราเรียกว่า additionality ถ้าเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะสามารถมาขึ้นทะเบียนได้นะครับ ผมก็คิดว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ก็คงต้องมาดูว่ารายละเอียดต่างๆ เป็นยังไง เบื้องต้นผมไปเช็คกับทางสำนักที่รับผิดชอบแล้วเนี่ยเหมือนตรงนี้เขาทำไว้แต่ยังไม่มีระเบียบวิธีการประเมินนะครับ แสดงว่ามันก็มีความเป็นไปได้ถูกไหมครับต่างประเทศก็ทำงั้นตรงนี้ถ้าเราสนใจจริงๆ ลองติดต่อไปที่สำนักรับรอง คาร์บอนเครดิตนะครับ ก็จะมีผู้ที่รับผิดชอบอยู่เนี่ย เราบอกเลยว่าเรารวมกลุ่มแล้วเราอยากจะพัฒนา methodology นี้ขึ้นมานะครับเขาก็จะได้มีการประชุมพูดคุยระหว่าง stakeholder นะครับ แล้วก็ลองทำเป็นระเบียบวิธีการประเมินขึ้นมานะครับ แล้วลองเอามา apply ดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะนะครับ แล้วก็มีเรื่อง waste เรื่อง land use ต่างๆนะครับ พวกนี้จะเป็น methodology ที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถสแกนเข้าไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้มีตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมด้วย นี่ก็ทุกท่านน่าจะทราบแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เวลาซื้อคาร์บอนเครดิตมา offset เนี่ยเราจะใช้เป็น over the counter ก็คือติดต่อระหว่างผู้ซื้อผู้ขายไปเลย มันก็จะมีความยุ่งยากเหมือนกัน บางครั้งโทรไปเขาไม่สะดวกทำรายการให้เรานะครับเขาไม่ว่างบ้างนะครับ เราก็เลยร่วมกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พัฒนาแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า FTIX นะครับ ก็คือเป็นกระดานซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับ แต่ในกระดานนี้ก็จะไม่ใช่แค่เฉพาะคาร์บอนเครดิตก็จะมีพวก REC อะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ก็มีการซื้อได้แล้วนะครับ แต่ตรงนี้จะเฉพาะนิติบุคคลนะครับ ก็ผมอยากลองเข้าไปเล่นเหมือนกันนะแต่เราเป็นบุคคลมันก็ยังเข้าไปใช้งานไม่ได้ แต่ก็จากที่ซาวเสียงมาก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็การเชื่อมโยงตัว Registry ต่างๆ กับทาง TGO เนี่ยก็เชื่อมโยงกันงั้นเราซื้อตรงนี้เสร็จเราสามารถโอนกลับไปที่บัญชีที่เราเปิดกับทางอบกได้เลยนะครับ แล้วแจ้งยกเลิกตรงหน้ากระดานก็สามารถได้รับใบ cancel จากอบกได้เช่นเดียวกันนะครับงั้นตรงนี้ก็เพื่อความโปร่งใสนะครับ การเปิดเผยการเก็บ Data ต่างๆ ในการซื้อขายเนี่ยก็สามารถเข้าไปทำธุรกรรมได้นะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ อันนี้เป็นองค์กรตัวอย่างที่เขามีการชดเชยนะครับเป็น carbon neutral คือชดเชยจนเป็นศูนย์นะครับแต่เราบังคับแค่เฉพาะ scope 1กับ2นะครับอันนี้ก็จะมีรายชื่อนะครับ อาจจะมีมากกว่านี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เอามาใส่ให้ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดบนเว็บไซต์อันนี้ offset ก็คือชดเชยบางส่วนนะครับก็มีหลายหลายองค์กรเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์อันนี้เป็น neutral นะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานประจำปี SD Report นะครับ มี ยกทรงชั้นในสตรีก็มีนะครับของวาโก้แล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับ อันนี้ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ carbon neutral นะครับน้ำยาล้างจานนะครับมีติดเครื่องหมายด้วยนะครับยังไงตอนซื้อลองเข้าไปดูนะครับมันจะมีฉลากลดคาร์บอนแล้วก็ฉลาก carbon neutral พวก carbon neutral product เนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าผู้บริโภคที่ซื้อผลิตภัณฑ์เราไปเนี่ยเท่ากับไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเพราะว่าเราออฟเซตให้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นเรามีการประเมินเครื่องปรับอากาศมา1เครื่องมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ สมมติเครื่องปรับอากาศก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ500กิโลกรัม ทำยังไงล่ะเราก็ทำการออฟเซตเลย ทีนี้เราจะออฟเซตกี่เครื่องก็คูณออกมา แต่ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีโค้ดมีอะไรให้ TGO สามารถไปตรวจสอบได้นะครับเราอาจจะล็อตหนึ่งก็ได้ เพราะว่าพวกนี้เราคงชดเชยทุกขวดที่ผลิตเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นค่าใช้จ่าย เราอาจจะชดเชยแค่เฉพาะล็อตที่เราผลิตอาจจะเป็นนำร่องสัก100เครื่องก่อนก็ได้หรือว่าเรามีรายการผลิตขึ้นมาใหม่แล้วเราอยากจะออฟเซตหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้ นะครับผู้บริโภคที่ซื้อไปก็เท่ากับไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างกรณีถ้าเราจะเป็น Net Zero ก็อาจจะต้องใช้โครงการที่เป็น removal หรือเป็นภาคป่าไม้ใช่ไหมครับตรงนี้เราก็มีตัวอย่างโครงการชุมชนต่างๆนะครับเขาก็มีการตรวจวัด ทีนี้มาอีก มีย้อนไปอีกขั้นหนึ่งละไอการชดเชยเนี่ยมันพอเราคำนวณเสร็จก็ชดเชยคำนวณเสร็จก็ชดเชยใช่ไหมครับมันก็แสดงว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่เราก็ชดเชยได้เท่านั้นนะแต่ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มองแค่นั้นละเขามองว่าถ้าคุณมีเท่าไหร่คุณก็ชดเชยมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินของเราใช่ไหมครับเรามีมากเราก็ชดเชยได้มาก ตอนนี้เขาก็เลยมองไปอีกว่ามันควรจะต้องเป็น net zero ได้แล้วนะครับก็คือปล่อยกับดูดกลับหรือว่าลดเนี่ยมันควรจะต้อง balance กันได้แล้วนะครับดังนั้นเราก็เลยตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่นะครับก็พัฒนาเป็น net zero ขึ้นมาแต่ net zero อยู่ๆเราจะไปลดให้ได้ 90% เลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ มันก็เลยเกิด net zero pathway เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็เราก็จะต้องกำหนดเป็น pathway มาว่าเราจะเป็น net zero ในปีไหนเมื่อยังจำกราฟที่เป็น curve ของทางท่านรองได้อยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอาจจะต้องกำหนดมาแล้วว่าเราจะสมมุติเราจะเป็น net zero ปี 2050 กราฟมันก็จะค่อยๆเขาบอกว่าช่วงแรกเราจะลดได้ไม่มากนะครับแต่พอสักพักมันก็จะลดได้เยอะขึ้นเมื่อมีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับก็สามารถดำเนินการได้กรณีถ้าเราปล่อยเกินส่วนที่เส้นกราฟที่เราได้ตั้งไว้เนี่ยก็จะต้องซื้อมาชดเชยนะครับแต่ในกรณีที่เราปล่อยได้อยู่ในเกณฑ์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อยังไงเดี๋ยวตัวแนวทางคงจะออกมาในอีกประมาณ2เดือนนะครับทุกท่านก็จะได้เห็นอันนี้ก็เป็น ที่ประเทศไทยเราเตรียมการรองรับไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปขอกับต่างประเทศอย่างเดียว ปัจจุบันตอนนี้มีมาตรฐาน Net Zero แล้วนะครับ แต่ยังเป็นอยู่ในระดับworking group อยู่เลยเป็น IWA 42 นะครับ ยังไม่ได้มี ISO standard ออกมา ทีนี้ประเทศไทยเราก็ beyond นะครับ เราก็ทำเตรียมรองรับไว้ก่อนเลยนะครับ งั้นมีความต่างกันยังไงนะครับ ก็คือ Net Zero เนี่ยนะครับ Pathway เนี่ยเราจะชดเชยแค่เฉพาะส่วนที่มันเกินจากเส้นฐานที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าเป็น Carbon Neutral ก็คือชดเชยจนหมดเลยถูกไหมครับ ไม่ได้คำนึงถึงการ reduction เลย นะครับ มีเท่าไหร่ก็ชดเชยได้เท่านั้น แต่ถ้าเป็น Net Zero อันนี้ต้องดูละนะครับ ซึ่งการชดเชยอาจจะน้อยกว่า Carbon Neutral ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องชดเชยทั้งหมด ชดเชยเฉพาะส่วนที่มันเกินนะครับ โดยใช้คาร์บอนเครดิตทุกประเภท แต่วันที่เราเป็น Net Zero คือเราลดได้ 90%แล้วเนี่ยนะครับ เวลาเหลืออีก 10%ที่เราจะชดเชยต้องใช้คาร์บอนเครดิตจาก removal เท่านั้น นะครับนี่ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือเป็น Net Zero ต้องใช้เครดิต removal Pathway กับ Carbon Neutrality ใช้คาร์บอนเครดิตได้ทุกประเภทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความต่างกัน ก็ยังไงเดี๋ยวตัวแนวทางออกมาก็คงจะเอามาให้ทุกท่านได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะคิดยังไง pathway กำหนดอย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูในเรื่องของคาร์บอนเครดิตต่างๆนะครับเราก็จะมีในเรื่องของการตรวจวัดนะครับ แล้วก็ดูจากอัตราการเพิ่มพูนที่นับเป็นคาร์บอนเครดิตนะครับ ไม่ใช่ว่าต้นไม้ปีนี้ดูดได้ 100 ปีหน้าดูดได้ 120 เครดิตก็คือจากปีแรกได้100เครดิต ปีที่ 2 ได้ 120 หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เครดิตปีที่ 2 ก็จะเหลือแค่ 20นั่นคือนับจากอัตราการเพิ่มพูนนะครับ เราก็จะมี methodology ในการประเมินให้ทั้งหมดเลยนะครับ วัดจากต้นไม้ เข้าใจว่าต้นไม้อย่างน้อยก็คงจะต้องอยู่ที่ประมาณ สูงเมตร30นะครับ แล้วก็เส้นรอบวงไม่เกินอย่างน้อย 15 เซนนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีรอบวงปีในการดูดซับก๊าซเรือนกระจก อันนี้เขาลองประเมินออกมา เจ้าหน้าที่เขาประเมินมาให้ดูนะครับ ว่า1,000 ไร่เนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ตลอดโครงการอยู่ที่ประมาณ1.2 ล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมาดูด้วยว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนหรือเปล่า นี่1,000 ไร่นะครับ งั้นใครมีน้อยกว่า1,000 ไร่ก็อาจจะไม่คุ้ม ผมเคยถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ100 ไร่ถึงจะคุ้ม นะครับ แต่1,000 ไร่เนี่ย พอดีมันคือนับที่ราคา125ไงครับ แต่ถ้า100 ไร่เนี่ยก็นับที่ราคาอาจจะประมาณ1,000อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อนาคตข้างหน้าเราก็ไม่แน่ เพราะว่าถ้าใครจะเป็น Net Zero เนี่ยมันต้องใช้ removal ใช่ไหมครับ ราคาก็อาจจะขึ้นตันละหมื่นเลยก็เป็นไปได้ถูกไหมครับ มันก็ตรงนี้มันเราก็ไม่แน่ไม่นอน แต่ณเบื้องต้นตอนนี้ที่ผมถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้เลยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อย100 ไร่ นะครับ ถึงจะคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ ซึ่งประชาชนทั่วไปหมดสิทธิ์แน่ๆถูกไหมครับ ก็อาจจะต้องอาศัยพวกเอกชนแล้วก็ภาครัฐที่ปัจจุบันเขาเลยมีโครงการนี่คือ 90-10 เราจะมีพื้นที่จาก 3 กรมนะครับ ก็คือกรมอุทยาน กรมป่าไม้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จะเอาพื้นที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมพื้นที่ที่บุกรุกที่ได้ยึดกลับมาเนี่ยมาให้เอกชนร่วมพัฒนา แล้วเอามาขึ้นทะเบียนโครงการทีเวอร์ภาคป่าไม้ คาร์บอนเครดิตที่ได้ 90 10 เอกชนเอาไป 90 รัฐส่งคืนให้รัฐ 10 ประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่ แล้วก็ CCUS ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ อันนี้ก็มีอีกนิดนึงนะครับ เป็นรายละเอียดของการขึ้นทะเบียนก็เริ่มจากการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ทวนสอบยื่นขอแล้วก็ยื่นขอขึ้นทะเบียนกับทาง TGO แล้วก็จะมีการรับรองทั้งในรูปแบบของผลิตภัณฑ์แล้วก็องค์กรให้ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ในเรื่องของการให้คำปรึกษาค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 60,000 man-day ละ12,000 5 วันก็ 12 5 60 ก็ 60,000 ถึง แสนกว่านะครับ แต่ถ้าเราประเมินเองได้มันก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ ส่วนการทวนสอบจำเป็นต้องจ่ายนะครับ ก็ประมาณ 3-4 man-day ก็ 12 3 36 ก็ 36,000นะครับถึง 48,000 ส่วนการขึ้นทะเบียนชำระมาที่อบกแค่ 8,500 เท่านั้นเองนะครับ โอเค นั้นก็แล้วจริงๆเรายังมีพวกอีเวนต์เกี่ยวกับสัมมนาอะไรต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีเวลามานำเสนอทั้งหมดนะครับ ก็ไว้มีโอกาสก็คงจะขออนุญาตมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอีเวนต์เราก็สามารถจัดเป็นการปล่อยเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ หรือว่าเป็น neutral ได้ด้วยเหมือนกัน นี่จะเป็นลิงก์เว็บไซต์นะครับ เนื่องจากTGO เรามีหลายสำนักแล้วก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยมีเว็บลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เว็บหลักนะครับ TGO แล้วก็ GHG Reduction เป็นเรื่องของโครงการลดก๊าซเรือนกระจกที่เรียกว่า TVER นะครับงั้นใครสนใจก็ติดต่อได้ไทย Carbon Label นะครับ อันนี้เป็นที่ผมดูแล footprint ผลิตภัณฑ์องค์กรชดเชยต่างๆ แล้วก็ใครอยากมาอบรมหลักสูตร เราเรียกว่า CA Academy นะครับ อันนี้เป็นสถาบัน Climate Change แล้วเราอยากรู้ราคาคาร์บอน Internal Carbon Pricing ตลาดโลกราคาเป็นยังไง ภาคสมัครใจ ภาคทางการไปติดดูได้ที่ Carbon Market นะครับ แล้วก็เรายังมี Facebook TGO นะครับ ก็คอยไลฟ์งานสัมมนาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ โอเคจบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเมลผมนะครับ thada@tgo.r.th นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถอีเมลมาได้นะครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณธาดาวรุณเชิดคุณนะคะผู้อำนวย
ครับ ขอบคุณครับ